สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเราบิวเล Channel นะครับวันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันที่ 14 กันยายนนี้ ล่าสุดคริสเตียโน่ โรนัลโด้กำลังกลับมาพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรซาอุดิอาระเบียอีกครั้งเพราะความปรารถนาที่จะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าโรนัลโด้ไม่มีทางเลือกมากนักสำหรับการย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงกลับมาพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรซาอุที่ไม่เปิดเผยชื่อเป็นตัวเลือกเมื่อถึงช่วงต้นปี 2023 ก่อนหน้านี้ทีมดังของซาอุได้ยื่นข้อเสนอที่น่าทึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทันทีที่ทราบความปรารถนาในการอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโรนัลโดโดยเสนอค่าจ้างสุดงาม 2 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์และรวมกับข้อเสนอในส่วนอื่นๆและจะทำให้มูลค่ารวมของสัญญาจ้างไปจบสูงถึง 211 ล้านปอนด์ในระยะเพียงปีเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามโรนัลโดปฏิเสธโอกาสที่จะไปกอบโกยเงินทองเพิ่มเติมที่ซาอุความตั้งใจที่ต้องการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปในฤดูกาล 2022-2023 แต่กลับไม่ได้รับข้อเสนอตามที่คาดหวังและสโมสรใหญ่อย่างเชลซี บาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์กแมงและแอตเลติโกมาดริดต่างก็ปฏิเสธการคว้าตัวเพราะเกรงปัญหาที่จะตามมาในหลายๆด้านดังนี้โรนัลโดวัย 37 ปีเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลสุดท้ายแล้วและมีความชัดเจนว่าจะเป็นปีสุดท้ายที่ได้ร่วมงานกับเอริก เทนฮากเริ่มต้นซีซั่นด้วยการใช้มาคัส แรชฟอร์ดยืนศูนย์หน้าตัวเป้า แทนที่คริสเตียโน่ โรนัลโดที่นั่งสำรองไปแล้ว 4 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ